นี่ครับไม่ตื่นเลยนะครับก็ สบายครับสบายผ่านไปแล้ว จะไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับสนแต่กินอย่างเดียว
เดี๋ยวเอาเงินจ่าย
เรียบร้อยครับมาร้านค้าครับ
มาเลยครับยางมาเลยบ่เปลืองหรอก
ไม่ได้เดินในป่านะครับเวลาฝึกเดิน เดินไปร้านค้าเรื่อยๆครับ
แยกต่างหาก เปียก
สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเตรียมเสบียง นะครับให้กับสาวสวยนะครับประจำโรงเรียนอนุบาลช้างโขงนะครับ
ตัว พอแล้วได้สองกระเป๋าแล้ว
อันนี้ก็พอแล้วนะ
เตรียมเสบียงเพื่อ
เฮ้ยอันนั้นพอแล้วบ่ต้องเอาไปหลาย
พาเจ้าจอนะครับเดินสู่โลกกว้างนะครับเรามาติดตามกันนะครับ
เอาไปกระเป๋าหนึ่งนี่กระเป๋าอันหน่วยกลมๆนี่น้อยๆนี่
เอาแล้วเตรียมแล้วครับ เอาเด็กๆนะครับ เด็กอนุบาลช้างโขงนะครับมาเข้าโรงเรียนนะครับ แล้วนะครับ
นอนเลยดิ เออ นอนแล้วเนี่ยมันเหยียบหางนี่มันลุดเบิดก่อน
เออ
นะ
ใส่ถุงให้เพิ่นได้ดำ
เขาบอกว่าไม่ให้จันเจ้าเอาไม่ให้ผัวแต่ว่าต้องให้ผัว
<laughs> ขอไทยเป็นหลักฐานมาอยู่
อ้าว
นะครับเอาเด็กนักเรียนอนุบาลช้างโขงนะครับ ไปเข้าเรียนนะครับเด็กนักเรียนจอ
เออเอานี่
ดูควานนะครับต้องใช้ควานทั้ง4คนนะ
ว่า ตีสร้างตีเอามัดแล้ว
<laughs> โอ้ยพี่เต๋อไอ้มึงเด้อเด้อ เอาปลามากินล่ะประมาณให้จอกินเนี่ย
เออ เอา
ต้องใช้ควานเยอะนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับน้องจอจอสู่โลกกว้างนะครับเดินเที่ยวเล่นนะครับหมู่บ้านช้างนะครับเราก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังอาบน้ำให้สาวจวย
เอาละเอาเออนี่ นี่ละนี่เอา
ใช้ควานทั้ง4 3คนนะจอจอ จะไปลูกสาวเพิ่นของพี่แถว
เขาบอกเอาไว้ให้สร้างหน่อยเอาไว้ผัวหักแห้งมันตัวผัวนี่
บ้า
ลูกสาวก็ ตั้งเอาไปที่หลังเลยไม่ได้ย่างไปทั้งพุ่นเด้อ
พี่แต๋วมึงเป็นหลักฐานเลยพี่แต๋วแล้วก็ตายเจ้ามึงเป็นหลักฐานเลยดิ
ลูกสาวบ่กินก็เดี๋ยว
เจ้าจะไปหาแม่มันจะออกมาได้เจ้าพวกเป็นบ้าสิ นี่เขาว่าเขาจะเอาไปให้แป้ง
บ่แม่นเอาใส่เจ้า
จันเจ้า
เอ๊ะ
ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของจอจอนะครับ มุ่งสู่โลกความเป็นจริงนะครับ เป็นเข้าโรงเรียนวันแรกนะครับที่จะเดินเที่ยวนะครับแต่ว่าความสามารถน้องจอจอก็ เป็นหมดแล้วแหละนะครับทั้งเตะบอลทั้งเต้นทั้ง entertain หลายๆอย่างนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะให้น้องเขาได้ไปเจอโลกภายนอก นะครับ
จ้ากันจ้ากันสวยๆจ้าสวย
อาจารย์สวย โอ้โห
เก่งแต่ว่า
เก่งแต่ว่า
เก่งแต่ว่าเจ้าก็เชื่อละ
อ่ะ
โอ้โอ้กระบวนเลยจังไป
เจ้าเนาะไปเชื่อดอก
มาจันเจ้าไปดีร้านค้าจะเข้าไปดีกว่า
เอ้ยละจำเด้อจำเด้อจำ
ครับไปแล้วนะครับ
จำละเอ้ยจำเอ้ย จำเอ้ยเอานิ่งนิ่งละนิ่งเอ้ย
เอา
เอ
เออ้เจ๊
ย
ไปร้านค้าที่จังที่เป็นไว้บ่
ระวังสั่นเด้ตำนานเขา
ธรรมดาแล้ว
ผมบ่
ร้านค้าแรกก็บ่ปานไหนมันผ่านร้านแรกไปแล้วก็ร้านสองร้านสามไปเรื่อย
กินดอกคนมือดำเอ้ย
ตำนานคนกับสร้างในร้านค้าเป็นที่หนึ่งบ่เอาดำ
มันพ่ายกินเลยเด้น่ะ
เอากล้วยที่เขากล้วยเขาบอกพาไปกินเนี่ย
เออพอกินไป
แม่รถไถเข้ามาแล้ว
มาโลด
บอกว่านั่นละจอดให้เห็นรถไถนี่เปียง
ยัง
จอดให้เห็นรถไถก่อน
เออเขาจะขับมาน้ำปนเท่านี่ล่ะ เอาละเอานี่
เอา
เอา
เอาเออ
จ้าสวยกันเลย จ้าสวย เดี๋ยวเขาให้อยู่รถไถมันมาเป็นหนังแต่ว่าอย่าง เอา
เออจำเลย
เลยครับมาเลย
นี่นะครับ ก็จะ ให้รถไถ
น้อย
ผ่านนะครับ ลองดูน้องจันเจ้าว่าจะตื่นไหมนะครับ
เขาพาอย่างเขาป้าเนี่ยเขาพาไปราคาเขาอยู่
เออ
นะ เขาพาไปราคาอยู่เขาพาอย่างเขาป้า
นี่ครับไม่ตื่นเลยนะครับก็
เราของกินย่างไกลๆ
เก่งมากเลยนะครับ
ถือไปนี่ใช้ได้นี่
เห็นของกินเลย
เห็นของกินแล้วมันอันนี้จะของ
งานกำติดปื้มโลด
เวลาเศร้าคอยเอามาให้มันกินออก
เอ้ยมันเห็นของกินดิ
เออมันของกินมันอันนี้
ดันไปหาของกินได้แล้ว
เออจำไม่ได้
โอ้ไปร้านขายลิตัวนี้
ไปเรื่อยนะเออจำไม่ได้จำ
มีเงินซื้อขนมมากินบ่เนาะ
จำ
ดาบไผ่นี่ดาบข้อท่อไม่ดาบไม่เป็น
มัดไอ้วิปืนไปดึงอะขี้ม่วงกันไปเลยกันเสีย
เอาได้ถึงก็
หน้าตามัน บ่ได้ว่าสิฮู้จักอันหยังพอน้อยเลย
มันบ่ได้สนใจยังนะ
เออบ่ได้สนใจเลยยางคือยางเลย
มันบ่ได้ตื่นไปอย่างไร
เยียง บางสร้างบางโตจังซี่แหละลูกสร้างนี่ลูกหน่วยตาขาวโบ๊ะๆแล้ว
โอ้บ่ได้ดอก แรงปฏิการจุงวันสองคนอยู่เนาะ
โอ้ยว่านจูงออกไปหอดแข้งน้ำต้องฟังขุนโค้งเลยโค้งเลย ยืนกินยาเฉยไม่ได้สนใจยังเลยรถมากอะเฉย
จำไม่ละจำเออเออ
เอาอยู่พุ่นมันถามมันตื่นออดกระท้องฟังแต่แม่นบ่ได้แล้วแม่มันก็ได้
เป้าหมายของการฝึกก็คือ
งานเบียดดากไปไหนนะ
เดินไปร้านค้านะครับ
เบิ่งให้เบิ่งเออ
เดินไปเรื่อยๆมีพี่เกาเหลา
เบียดดากเป็นข้างอยู่
มีเกาเหลานำหน้ามาด้วย
จับหมวกมันก็ลืมหมวกลุงดำคน
ดูครับรถมาครับ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาจันเจ้ากันนะครับ
น้อย
รถใหญ่มาครับ
จำลูกจำเออ
รอดูว่าจันเจ้าจะตื่นไหมนะครับ
มา
งำ ไม่ได้รับเรียบร้อยจังไหนที่ ไม่ได้สนใจกันรถเลยเหรอวันสิบล้อมาก
นิ่งมากครับไม่ได้สนใจอะไรเลยสุดยอดครับสุดยอด
ก็ชี้สร้างแลนอยู่ใส่เนาะมันก็จื้อ
เราก็ฝึกเดินมาก่อนหน้านี้ประมาณ
ของมัน
วันสองวันนะครับ
รับตามุยมุยใส่เลยเนี่ย
เดินเล่นในบ้านแล้วก็อยู่ตรงสวนวันนี้เราจะฝึกเดินไกลนะครับ
มันดื้อมือพอต่อ แต่เขาของมือ ว่างเขาก็จุงมือปล่อยมือเสือ
นี่ครับวิธีฝึกก็ หาใบไม้หาผ้าหาอะไร
ไม่ดำ ตานก็ไม่ตาน
ตีน้องนะครับเบาๆนะครับให้ทั่วตัวเนาะว่าน้องตื่นไหมนะครับ
เรื่อง
การฝึกช้างนะครับ
ผู้ได้จังกิน
กระเป๋า กระเป๋าหนัง
ไม่ได้ดูกันง่ายๆนะครับแม่ๆนี่
แล้วกระเป๋าปูกระเป๋าหนังเลยเอาไหมดำนี่
เจ้าเคยว่าแขกคอยสมควรให้คอยได้
มาดูกันนะครับนี่ ช้างมาจากด้านหน้านะครับ
เราน้ำหนัก
ช้างแม่มาจากด้านหน้ารอดูว่าจันเจ้าจะตื่นไหมนะครับ
ธรรมดา หนูทดลองยามันต้องธรรมดา เออ
สบายครับสบายผ่านไปแล้ว เจ้าไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับสนแต่กินอย่างเดียว ถือว่าง่ายมากๆนะครับง่ายสำหรับช้างเด็กมากๆฝึกง่ายสุดแล้วมั้งนะครับ
เอาลูกนะ เอา เอา นี่เอา
เก่ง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 
เอาจริงยังไงเอา
เก่ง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 
เอาเออ
บ่มันกินมาได้กินมาได้
เออ เออนี่เอา
ก็จะมีใบไม้เหมือนลุงดำนะครับว่าคอยตีหางตีตูดนะครับ
เออ
ดูว่าจันเจ้าจะตื่นไหมนะครับก็ฝึกไปครับอนาคตก็
โอ้ย
ที่ฝึกก็ประมาณว่าบางทีคนอาจจะเข้าข้างหลังจับข้างหลังจันเจ้านะครับ
โอ้ย ยางเอียงขางมันแน่สายให้มันยางบิดได้
ก็จะได้ <coughs>
โอ้ย
ไม่ตื่นคนนะครับ
โอ้ย เออ ให้มันบิดได้งาม มากวาบฮะไปสวัสดีกินขนมร้านค้าก่อนมาเลยเนาะ
มาครับเป็นรถน้ำแข็งครับดูว่าปฏิกิริยา เป็นยังไงครับ โอ้โห นิ่งมากครับไม่สนใจอะไรเลย สนแต่ว่าลุงดำให้กินตอนไหน โอ้ด่านที่หนึ่งแล้วมาถึงด่านที่หนึ่งแล้วครับโอ
ตรงออก้มาเพิ่งนี่ไปไงกว่า
ร้านค้าครับคุณน่ะเพิ่นเติมน้ำไปล่อเลยคุณน่ะ เพิ่นเติมน้ำใส่ถังไปล่อเหรอ
ลุงดำหมดนี่ปวนท้องแล้ววะ
ด่านที่หนึ่งครับถึงแล้วนะครับเป็นร้านค้าร้านประจำหมูดาวตอนเด็กนะครับ อนาคตน่าจะพาจันจ้ากับหมูดาวมา เล่นร้านค้านะครับต้องรอดูเด้อแม่ๆถึงแล้วครับด่านที่หนึ่ง
เอานี่บ่เนี่ยฟังลองฟังดีจังเลยบ่เนี่ย โอ้งลงไปนะปึ๊บปึ๊บเอาวะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาเงินจ่าย
เรียบร้อยครับ มาร้านค้าครับ
มาเลยครับยางมาเลยบ่แปลงหรอก
ไม่ได้เดินในป่านะครับ เวลาฝึกเดิน เดินไปร้านค้าเรื่อยๆครับ <laughs> เก่ง
ให้เป็นเงาหน่อยยักษ์ที่ทางหน้า
แต่ที่ดำยกขนม
เรียบร้อย ถุงละ5 บาทถุงละ5 บาท
10 บาท
เฮ้ย บ่ 10 บาทบ่เดี๋ยวนี้คือแพงเลย
สองอย่าง
2 อย่าง10 บาท
ไปครับ ไปกันต่อครับ สำเร็จร้านค้าแรกแล้วนะครับ <laughs> นี่
แม่
พอพดก็เดินนำหน้าแล้วก็ จูงก็เพราะพี่หน่อยจูงนะครับ พ่อควานก็จะเดินประกบนะครับ เผื่อมีเหตุนะครับ
โอ้ย
ดูรถเยอะนะดูมอไซค์นะ
หลังกูน่ะกูไม่หลังพี่น่ะ
ไม่สนอะไรครับ ไปเลยไปเลยจ้า <laughs>